สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับคลิปนี้คลิปดวงชะตารายสัปดาห์ครับ 17-23 พฤษภาคม 2564 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับชาวลัคนาราศี กรกฎนะโทษทีกรกฎนะพระจันทร์กุมลักเลยนะ17 ถึง 18เนี่ยนะพระจันทร์อยู่ในราศี กรกฎนะดาวประจำตัวเป็นเกษตรนะครับ19 ถึง 20 พระจันทร์อยู่ที่ราศีสิงห์ภพการเงิน นะ21 22 พระจันทร์อยู่ภพสหัชชะ การเดินทางการสื่อสาร 23 พระจันทร์เป็นภพที่ 4ภพพันธุบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ค่อนข้างโอเคพระจันทร์เดินดีนะสัปดาห์นี้พระจันทร์เดินดีในดวงนะกลุ่มรักเข้าเรือนการเงินเข้าเรือนการขยับขยายติดต่อสื่อสารเดินทางแล้วก็เข้าสู่เรือน บ้านเรือนที่อยู่อาศัยนี่นะครับทีนี้ ปัญหามันมีทีนี้ปัญหาที่ท่านต้องเจอทุกราศีนั่นก็คือพระราหูกับพระอาทิตย์เนี่ย เป็นคลาดกัน นะคู่คลาดนะแปลว่าเขาเรียกว่าจะเกิดความไม่แน่ไม่นอนความพลิกผันมันเกิดที่เรือนไหนเรือนลาภะ ดาวที่คือดาวการเงินครับดาวราหูคือเรือนมรณะ เนี่ยแล้วมันไปเป็นคลาดกันในเรือนลาภะฉะนั้น ท่านต้องระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญา อะไรที่จะได้แน่ได้นอนเนี่ย ต้องระมัดระวังรอบคอบอาจจะเกิดเหตุพลิกผันไอ้ที่ว่าจะได้อาจจะไม่ได้นะ คือคู่คลาดแบบนี้ไปเกิดในเรือนดีๆมันทำให้เกิดความพลิกผันไงเข้าใจไหมเนี่ย ดาวอาทิตย์คือดาวการเงินเจ้าเรือนราศีสิงห์ภพกดุมภะถูกไหมราหู เป็นภพมรณะมรณะก็เกี่ยวกับเรื่องของ ความสูญเสียนะหรือตีความในแง่บวกก็เรื่องของมรดกหรือเกี่ยวกับการเคลมนะรายได้ทรัพย์สินประกันอะไรต่างๆนานาเนี่ย ไปเกิดในเรือนลาภะนะถ้าเกิดว่าอยู่ในคือดาวอาทิตย์อยู่เรือนลาภะจริงๆดีมาก นะดันมีราหูเข้ามาอยู่ด้วยมันเป็นคู่คลาดกันครับ นะเป็นคู่คลาดซึ่งเป็นคู่ที่ไม่ดีเจอกันแล้วต้องมีปัญหามีความหาเรื่องต่อกันเพราะว่า ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่ให้แสงสว่างส่วนราหูคือเงา นะ เงาฉะนั้น ดาวที่มีปฏิกิริยาในเรื่องของแสงอย่างพระอาทิตย์กับพระจันทร์เนี่ยพอไปเจอเงาคลาดจากราหูเนี่ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะแล้วพระจันทร์เนี่ยกุมรักของท่านเนี่ยไปเจอราหูที่อยู่ภพนี้ อย่างนี้เรียกว่าพระจันทร์เป็น11แก่ราหู นะแต่เป็น11แก่ราหูแบบที่ ไม่น่ากลัวเท่าที่ควรเพราะว่า ราหูเดินทางไปทางนี้ นะ เดินทางตามเข็มส่วนพระจันทร์เนี่ยทวนเข็มฉะนั้น กำลังจะห่างออกจากกันฉะนั้นก็อันนี้ก็คือเรียกว่าเป็น11แกราหู ที่ไม่ได้รุนแรง คือเกิดผลแต่ว่าเขากำลังเดินหนีจากกันฉะนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็ถือว่าระมัดระวังในเรื่อง เงินทองทรัพย์สินสิ่งที่จะได้มาโดยเฉพาะในเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน การลงทุนการเสี่ยงโชคด้วยนะสำหรับเขาเรียกว่า สายลงทุนสายเทรดเก็งกำไร นะเกี่ยวกับหุ้นเกี่ยวกับอะไรต่างๆนานาเนี่ยหรือว่าเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคอะไรต่างๆนานานี่ก็ต้องระมัดระวังครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ยก็คือดาวพระอังคารนะ ไปอยู่ภพวินาศอยู่ เกิดภพเข้าไปอยู่ในภพวินาศฉะนั้นทิศทางก็ไม่ค่อยดีนะแต่สำหรับเอาจริงๆแล้วก็ต้องดูที่ดาวจันทร์เป็นหลักดาวจันทร์ยังเดินดีอยู่ครับนะยังเดินดีอยู่ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเค สิ่งที่ท่านต้องระมัดระวังน่าจะเป็นสัปดาห์หน้ามากกว่าเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับแต่ตรงเนี้ยถือว่าโอเคแหละพระจันทร์เรียกว่าเดินดีในดวง โดยเฉพาะวันจันทร์นะ วันที่17เนี่ยพระจันทร์เนี่ยจะย้ายตอนเที่ยงคืนคืนวันที่16คือมันเข้า วันที่17แล้วนะหลังเที่ยงคืนเนี่ย ย้ายเข้ามา ที่ราศีกรกฎกุมลัคนาแบบนี้นะทับลัคนาแบบนี้ ตอนเที่ยงคืนแต่จุดที่จะเฮงจุดที่จะดีเนี่ยประมาณ 8:42 น.เพราะว่าพระจันทร์โคจรเข้าสู่ราชาฤกษ์นะราชาฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ที่ดีฤกษ์แห่งความสำเร็จนะแล้วก็วันจันทร์ก็เป็นวันดีด้วยนะครับถือว่าเป็นวันดี คือการโยกปีนี้วันจันทร์ดี นะวันจันทร์ดี ก็ ถือว่า ทิศทางที่ดีนะเริ่มต้นสัปดาห์มาก็ใช้ได้เลยนะครับพระจันทร์เข้าสู่ราชาฤกษ์และเป็นเกษตราธิบดีและที่สำคัญก็ ตอนเช้าเลยนะก็แนะนำนะทำบุญตักบาตรนะเขาเรียกว่า ดวงชะตาเราเนี่ยจุดดีก็มีจุดเสียก็มีไม่แน่ไม่นอนงั้นทำบุญตักบาตรสวดมนต์ไหว้พระก็จะเป็นการดีนะครับเป็นการเสริมดวงชะตาแล้วเลิกดีไงพระจันทร์เข้าราชาฤกษ์เนี่ยก็เลยคือฤกษ์ดีแล้วพระจันทร์ก็เป็นเกษตรเสียด้วยนะครับกลุ่มลัคนาทับลัคนาแบบนี้โอเค นะพอ 19-20 เนี่ยเข้าสู่เรือนก็เรียกว่าการเงินและเห็นไหมทิศทางก็โอเคไม่มีปัญหา ให้ระวังตรงนี้ครับเจอพระเกศนะพระเกศนี้ไม่ดีไม่ร้ายพระเกศเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัวคูณตัวกระตุ้นนะครับพระจันทร์นี่คือตัวของท่านเองเป็นเรื่องของจริต ความรู้สึกนึกคิดภายในจิตใจทีนี้พระเกศเนี่ยเป็นดาวแห่งจิตวิญญาณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะเขาเรียกว่าสายมูต้องมาประมาณนี้นะก็เพราะว่าพระเกศเนี่ยเป็นดาวแห่งความกระตุ้นความรู้สึกนึกคิดบางทีท่านอาจจะหวั่นไหว พระจันทร์ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นจริตนะรูปจริตทายจันทร์ฉะนั้นก็ความหวั่นไหวภายในจิตใจความรู้สึกนึกคิดพอดาวพระเกศเข้ามากระตุ้นเนี่ยก็เรียกว่ามันเป็นคู่กระตุ้นที่แบบทำให้เขาเรียกว่าอะไรฟุ้งซ่าน19เท่าที21 22เนี่ยจะเป็นช่วงที่ แนะนำให้ทำสมาธิ นะคำว่าทำสมาธิไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิอะไรมากมาย ก็แค่ทำจิตใจให้สงบอ่ะอย่าคิดมากนะ นอนหลับให้ฝันดีนะอย่าไปคิดมากนะมันเกิดในเรือนไหนเรือนสหัชชะบางทีท่านอาจจะวน กระวนกระวายเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง หรือการตัดสินใจ นะ ฉะนั้นถ้าเกี่ยวโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเห็นไหมในภพลาภะของท่านมีราหูกับอาทิตย์คู่หนึ่งแล้วเนี่ยแล้ว ตรงนี้ก็มีพระจันทร์กับพระเกศเนี่ยฉะนั้นในเรื่องของการลงทุนนะสำหรับท่านที่เขาเรียกว่า ใช้เงินทำงาน นะใช้งานทำเงินใช้เงินทำงานพวกนี้จะต้อง เขาเรียกว่ามีสมาธิ แล้วก็ไม่ประมาทรอบคอบ ถ้ารอได้ให้รอสถานการณ์ในการเรียกว่า ลงทุนหรือเสี่ยงโชคเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าที่ควร นะครับไม่ค่อยดีเท่าที่ควรอย่างที่บอกภพลาภะท่านถูกกวนด้วยคู่คราด และเนี่ย จิตใจของท่านอ่ะก็หวั่นไหวการตัดสินใจอ่ะมันทำให้วุ่นวายนะครับต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งแต่ในภาพรวมชีวิตท่านปกติสุข นะครับปกติสุขเพราะว่าพระจันทร์เดินดีนะครับยังไงก็ อ่ะเนี่ยนะชาวลัคนาราศีกรกฎนะอย่าคิดมากนะสบายๆก็คือมันยังดำเนินไปได้อยู่เพียงแต่ว่าตรงนี้เราก็ต้องระมัดระวังไม่ประมาทนะครับในเรื่องของการเงินการลงทุนนะครับ ตรงนี้นิดนึงแล้วก็อย่างที่บอกอะไรที่คิดว่าจะได้ง่ายๆโชคลาภก้อนใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นเรื่องของธุรกรรมธุรกิจก็ต้องระมัดระวัง มีความรับผิดชอบมีสติ นะบางทีมันจังหวะ ความคิดความอ่านเนี่ยไม่ทัน ทำอะไรเกิดผิดพลาดไปมันเกิดเสียหายได้นะครับต้องระมัดระวังนะมีสตินะแล้วทุกอย่างก็จะไปได้ด้วยดีครับนะประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะสัปดาห์นี้ยังโอเคอยู่แต่ต้องรอบคอบและมีสติและที่สำคัญนะในสถานการณ์ตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะมันเกิดกับภพสหัชชะแปลว่าสังคมเพื่อนฝูงนะเกี่ยวกับการเดินทาง ก็ต้องระมัดระวังนะกาดอย่าตกสวมหน้ากากล้างมือนะครับดูแลตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยนะจากโควิด -19 ด้วยนะสำหรับสัปดาห์นี้ประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับโชคดีทุกท่านนะครับยังไงเราก็เรียกว่าติดตามสถานการณ์กันต่อไปว่ากันเป็นรายสัปดาห์เลยเดี๋ยวดวงรายเดือนก็จะมาด้วยนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ